ดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เคารพรักครับวันนี้เราจะมาชม สวนอีกสวนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสวนของอาจารย์ของพ่อน้องไอติมเลยก็ว่าได้นะครับเราจะมาดูนะครับไอ้ท่านสังเกตเห็นไหมครับ ท่านจะเห็นสังเกตว่า เขาจะมีไอ้เข็มฉีดยาไอ้ตัวใหญ่ๆนั่นแหละเอาเรียกเป็นภาษาชาวบ้านเลยนะครับตามโคนต้นทุเรียนนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้ซึ่งเป็นหน้าผล เขาจะเกิดทำการเป็นโรคเป็นเชื้อราได้ สำหรับตัวยานี้เดี๋ยวเราจะไปดู สำหรับมืออาชีพเขาทำ อีกต้นหนึ่งไอ้สำหรับต้นนี้ก็ใช้3เข็มเลยครับ สำหรับทุเรียนแปลงนี้ก็มีอายุตั้งแต่25 ปีเลยนะครับบอกตามตรงนะครับ เจ้าของนี้รักษาดีมากนะครับถ้าเป็นเจ้าอื่นก็คงตายไปเยอะแล้วละครับสำหรับเจ้านี้เหลืออีกเยอะเลยนะครับ เพราะเขารักษาดีครับนู่นครับ ฝังเข็มเกือบทุกต้นเลยครับฝังแต่เมื่อวานนะครับแต่วันนี้จะทำการมาเก็บออกแล้วก็จะทำการอุดรูนะครับเพื่อไม่ให้ น้ำเข้าหรือมอดเข้าไปได้นะ นี่ครับนี่ก็คือมืออาชีพในการฝังเข็มทุเรียนเลยนะครับ ขอถามหน่อยนะครับไอ้ที่ฝังเมื่อวานนี้ฝังแต่เมื่อวานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ฝังเมื่อวาน
ฝังแต่เมื่อวานเลยเราจะใช้สว่านเจาะธรรมดาใช่ไหม
ใช้สว่านธรรมดา
สายสว่านเจาะขอดูตัวนั้นหน่อยครับไอ้ที่นั้นแต่วันนี้เราจะถอนออกมาเลยใช่ไหม
ใช่เราถอดไอ้สีฟ้านี่ออกแล้วเราก็
อ๋อ ถอดสีฟ้าออกมาเลยใช่ไหม นี่เป็นอย่างนี้นะครับ แต่วันนี้เราจะถอนออกเพราะเขากินไปแต่เมื่อวานเลยไหม
ใช่
แล้วทีนี้เราจะอุดใช้อะไรอุดครับ
เราก็ใช้เทียนตัดให้มันสั่นประมาณนี้
โอ้เราใช้เทียนตัดเราอุดไปเพื่อไม่ให้น้ำเข้าเนาะ
แล้วเราก็ ใช่
เพื่อไม่ให้มอดให้น้ำเข้า
เช่นนี้แหละ
เป็นเช่นนี้ ต้นนี้ใช้กี่เข็มครับ
สามครับผมสามต้น
ใช้3 เข็ม อ๋อขอดูไอ้อุปกรณ์หน่อยครับ อุปกรณ์จะเป็นอย่างนี้นะครับ อุปกรณ์จะเป็นอย่างนี้ วันนี้จะมาเอาออกนะครับเพราะว่าเขากินยาไปแล้วนะครับ
กินยาเมื่อวาน
ถอดออกมาอย่างนั้นนะครับแล้วทีนี้ ก็จะ
เราก็ เทียนอุดไว้
เอาเทียนอุดไว้ บางท่านก็ใช้ซิลิโคนเลยใช่ไหม
ใช่บางทีก็ไม่เหมือนกันไง
ไม่เหมือนกันครับแต่ละสวนจะทำไม่เหมือนกันนะครับจะใช้เทคนิคที่แตกต่างกันออกไป
ประสบการณ์มันคนละอย่าง
<laughs> แต่ละสวนก็ใช้ไม่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
บอกตามตรงนะครับสวนนี้เหลือเยอะมากนะครับเพราะทุเรียนมีอายุเกือบ30 ปีแต่ยังยืนหยัดอยู่ได้ขนาดนี้ถือว่าฝีมือในการรักษาโรคเพราะทุเรียนนี้บอกตามตรงนะครับว่า แต่ละต้นนี้ทุกวันนี้ถ้าใครไม่รักษาก็บอกตามตรงนะครับ ตายก็แล้วกันนะครับพี่น้อง ไอยาโฟอารีฟอร์สนี้เราผสมน้ำไหมครับหรือว่าเราใช้เพียวๆเลยครับ
ไม่ผสมครับใช้เพียวๆเลย
ใช้เพียวๆเลยใช่ไหมอ๋อแต่ละหลอดนี้ใช้กี่ซีซีครับ
ใช่ครับ ก็15ครับ15ซีซี
อ๋อ สมมุติต้นนี้ใช้3หลอดก็ทั้งหมดก็ประมาณไม่เกิน45ซีซี
ใช่
อ๋อ ปีหนึ่งนี้เราต้องเติมกี่ครั้ง
ปีหนึ่งก็ ประมาณแค่ปีครั้งหนึ่งใช่ปะ ครั้งเดียว
โอ้ เราใช้เฉพาะช่วงหน้าฝนนี่เนาะ
ใช่ครับ
โอ้เพราะหน้าฝนนี้โอกาสที่เขาจะเป็นโรคเยอะเลย
ก็ใช่ เรา ตัดลูกตัดอะไรเสร็จแล้วก็เราทำใบสัก
อ๋อ เรา
ใบสองใบเนี่ยเราคอยฝังมัน
สมมุติเราเก็บผลผลิตเสร็จ
ใช่
แล้วทีนี้เราทำใบให้ได้2ใบ
ครับ
แล้วเราค่อยมาฝังก็ช่วงหน้าฝนซุบเยอะๆนี่แหละเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็แล้วแต่เราอยากฝังเร็วก็เร็ว
ก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาเราว่างเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเราว่างตอนไหนเราก็ฝังตอนนั้นก็ได้ ยอมรับเลยว่าสวนนี้ ไม่ค่อยเป็นโรคเพราะเขารักษาทันนะครับพี่น้อง ที่สวายใช้สวรรค์เจาะเรายังมาไม่ทันนะครับพี่น้องเราก็เลยมาวันที่วันเก็บออกนะครับ <laughs> ใช้เวลาแค่คืนเดียวเท่านั้นเนาะ
ครับผม
ใช้เวลาแค่คืนเดียวก็เก็บ เราก็พลาดโอกาสเมื่อวานนี้ไม่ได้มา ถ้ามาก็ใช้สว่านเจาะไปธรรมดาแล้วก็ใช้อุปกรณ์ไอ้ตัวเขียวๆเนี่ยแหละเนาะ
ใช่
นะครับเขาก็ดูอีกหนึ่งครั้ง
เขียว
เราใช้สว่านธรรมดาแล้วก็ใช้อุปกรณ์อีกแบบนี้ก็มีขายตามท้องตลาดตามร้านขายยาหรืออุปกรณ์การเกษตรทั่วไป ก็ใส่ไป ประมาณสัก15 ซีซีตลอด บางต้นก็ใช้เยอะกว่านั้นก็มีใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าเขาเป็นโรคเยอะ
ครับ
บางท่านเนี่ยนี่ก็ใช้อันนี้อุดไปเพื่อป้องกันน้ำเข้าแล้วก็ป้องกันพวกมอดพวกหมอนเข้าไป ในลำต้นเขา
เราใส่เยอะมากก็ไม่ได้ยามันร้อนไง
โอ้ใส่ถ้าใส่เยอะก็ช็อกแน่ๆนะ
ใช่ครับยามันร้อน
ยาร้อนครับ
ว่าเราใส่ทีเดียวเลยเราไม่ร้อน
ครับ โอ้สวนนี้ก็เยอะเหมือนกันเนี่ยเนาะ ขอขอบคุณท่านมากนะครับที่ให้ความรู้
ครับ
ครับขอบคุณครับผม
ครับ
เอาครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ อาจจะมีสาระบ้างไม่สาระบ้างเพราะเราไม่สามารถที่จะมาเมื่อวานนี้มาไม่ทันจริงๆนะครับเรามาไม่ทันช่วงที่เรา เจ้าของสวนหรือ ท่านที่ ฝังเข็มเรามาไม่ทันนะครับเราให้ดูเฉพาะช่วงที่เอาเข็มออกแล้วก็บอกรายละเอียดไปแค่นั้นนะครับ สำหรับการฝังเข็มนี้ก็เพื่อรักษาไม่ให้เขาโรคเขาเป็นโรคนะครับใช้ตัวยาโฟอารีฟอสนะครับพี่น้องครับ ไอยาตัวนี้เขาจะไปทำการรักษา พวกโคนเน่าทำให้ไอ้ ลำต้นของเขานี่นะครับสังเกตดูดีๆนะครับเนี่ยถ้าต้นไหนเป็นแผลเยอะๆนะท่านก็เติมลงไปเลยนะครับบอกตามตรงนะครับทุเรียนท่านใดมีแต่อายุ 20-30 ปีนะครับโอกาสที่จะรอดยากนะครับเพราะโรคของเขาเยอะแยะแต่ส่วนนี้บอกตามตรงก็คือว่ารักษาดีมากนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับพี่น้อง